ยิ่งโดนแบบนี้รู้ไหมคะว่าคุณก็ยิ่งเก่งขึ้น อะไรคะยิ่งโดนแบบนี้ยิ่งเก่งขึ้น นั่นคือปัญหาและอุปสรรคค่ะ อย่ากลัวที่จะเจอปัญหาและอุปสรรค อย่ากลัวที่จะโดนคำดูถูกนินทาค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราได้เรียนรู้มันนะ เราจะยิ่งเติบโตและแข็งแกร่งมากขึ้น ดังนั้นคุณจะไม่รู้สึกกลัวกับปัญหาและอุปสรรคอีกแล้ว เพราะคุณจะรู้ว่าทุกครั้งที่คุณผ่านมันไปได้ คุณจะรู้สึกว่าคุณเก่งขึ้น จริงป่ะ ไม่มีใครบนโลกใบนี้นะคะ ที่จะไม่โดนคำดูถูก ไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะไม่ถูกคำนินทา ไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะไม่เจอปัญหาและอุปสรรค แต่คนทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาล้วนแล้วแต่เรียนรู้จากอุปสรรคและปัญหา ดังนั้นวันนี้อุปสรรคปัญหาหรือคำนินทา อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ เชื่อใจตัวเราว่าเราสามารถเอาอยู่และไปต่อได้ ครูสิตาเป็นกำลังใจให้ ครูเองต้องบอกว่าในชีวิตตลอด 33 ปีเจอปัญหาและอุปสรรคมาตลอดทาง แต่มักจะล้มเหลวไปด้วยตลอดเวลาเลย เพราะว่าเรามัวแต่เอาเวลาไปนั่งโฟกัสปัญหาและอุปสรรค เราไม่ได้ไปโฟกัสทางออกนะ เรามัวเครียดกับคำดูถูกนินทา จนเราไม่สามารถที่จะมีแรงไปพัฒนาชีวิตตัวเองได้ หลังจากได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเปลี่ยนชีวิตเลยค่ะ คุณสามารถหาข้อมูลกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะได้ที่นะ search เลยค่ะ Law of Universe Law of Attraction นะคะ ถ้าคุณ search ภาษาอังกฤษจะเจอเยอะกว่า แต่ถ้าคุณนะคะอยากจะเปลี่ยนชีวิตเร็วมากๆ แนะนำหนังสือเลยค่ะ The Magic นะของ Rhonda Byrne นะคะ หรือว่า The Secret ภาพยนตร์ The Secret ก็ได้นะคะ เมื่อคุณฟังคุณจะรู้เลยว่าความคิดมันมีพลังมหาศาล และถ้าเกิดคุณคิดว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้คุณสามารถไปต่อได้ครูทำคลิปฟรีคอร์สฟรีไว้เยอะมาก มหากาพย์ 21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเปลี่ยนแปลงชีวิตลูกศิษย์ทั้งไทยและต่างประเทศเป็นแสนๆคน คุณสามารถขอเรียนได้ที่ LINE แอดครูสิตานะคะ และถ้าอยากติดตามกันสดๆ สามารถติดตามไปที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ TikTok @teacher สิตาค่ะ เพราะเชื่อว่าพลังใจมันสามารถทำให้คุณสร้างสรรค์ผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตได้ อย่ากลัวที่จะเจอปัญหาและอุปสรรค เพราะมันกำลังฝึกเราให้เก่งขึ้น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ